ครับมารดน้ำผักกันครับผม สวัสดีครับมารดน้ำผักกันครับ ตอนเย็นครับรดน้ำผัก รดผักคะน้าครับผม ต้นถั่วครับต้นถั่วฝักยาว กำลังรดครับ ช่วยกดติดตามช่วยสนับสนุนด้วยครับผม นี่ ต้นผักบุ้งครับ ปลูกไว้กินเอง พออยู่พอกินครับผม ต้นมะเขือ ต้นมะเขือเปราะ เกือบสิบต้นครับสิบกว่าต้นครับผมต้นมะเขือ ถึงต้นเล็กๆก็มีลูกมีผลครับ ได้กินหลายครั้งแล้ว ทำตามทฤษฎีพ่อหลวง รอเก้า ท่านเคยบอกเคยสอนไว้ครับผม พออยู่พอกิน ต้นโหระพาครับ กำลังรดน้ำอยู่ต้นโหระพา มีต้นโหระพาด้วยนะครับ มีต้นมะละกอ ผัก ผักอีฮีนหน่อยๆครับเนี่ย ผักอีฮีนครับ อันนี้ต้นคะน้าครับผม ก็ เก็บไว้เก็บกินหลายครั้งแล้วครับ พอได้กินครับ ต้นพริก พริกหลอ พริกบ้านครับ เดี๋ยวกำลังรดอีก ต้นผักแป้น กินกับ ผัดไทย มีต้นลำไยครับผม ต้นมะขามหวานพันธุ์สีทอง ยังไม่ออกผลครับ ต้นแมงลักหรือต้นผักอีตูครับ ภาษาบ้านเราครับต้นผักอีตู มีต้นขนุนด้วยครับผม ต้นมะละกอ มีหลายต้นครับ มี ต้น ต้นบักม่วงอาจจะบ่เห็นผลมันนะครับ เพราะมันค่ำแล้วมันมืดแล้ว ต้นมะ เอาต้นมะม่วง ต้นมะม่วงพันธุ์งาช้าง เดี๋ยวผมรดน้ำเสร็จเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้น มะม่วงครับ ต้นข่า โอ้มีหลายต้นครับ มีต้นข่าต้นตะไคร้ครับ โอ้เยอะครับ เยอะมากมายครับ ต้นดอกแคก็มีนะครับผม ต้นมะเฟือง โอ้หลายครับ ต้นมะกรูดก็มีครับ อาจจะมองบ่เห็นครับ นี่ ต้นสับปะรด ต้นกล้วยก็มีครับ กล้วยก็ออกผลแล้วครับ ออก หลายเครือแล้วครับกล้วย ต้นน้อยหนาก็มี เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ผักชีฝรั่งครับ มีต้นผักชีฝรั่ง นี่ครับต้นมะม่วงพันงาช้างครับ เดี๋ยวพามาดูครับผม ลูกใหญ่แล้วครับผม มะม่วงพันงาช้าง โอ้ น้ำดอกไม้ก็มีครับ ต้นมะม่วงพันน้ำดอกไม้ ครับ เดินมาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ มะม่วงพันน้ำดอกไม้อยู่หน้าบ้านครับ ครับ น้ำดอกไม้ นี่ อันนี้ต้นมะม่วงน้อยครับ อาจ คล้ายๆกันกับ มะม่วงเบา